วันที่27สิบเจ็ดกระจกมหาจารย์รูปลักษณ์แห่งสปปรพสิ่งแปเรเปลี่ยนได้ตามอารมณ์ความรู้สึกด้วยเหตุนั้นเราจงมองเห็นความมหาจารย์และความงดงามในสปปรพสิ่งนั้นขณะที่ทั้งความมหาจารย์และความงดงามอยู่ในตัวเรานี่เองคา,าริวิตรานใงแต่ต่สามถึงหนึ่งเก้าสามหนึ่งกวีและศิลปินคุณอาจใช้ชีวิตที่เหลือด้วยการวิ่งไปวิ่งมา พยายามจะตกให้โลกภายนอกนี้รูปลักษางที่จุนต้องการไล่ตามปัญหาหนึ่งไปสู่อีกปัญหาหนึ่งด้วยความพยายามจะแก้ไขไม่ได้คอยบ่นเรื่องโน้นเรื่องนีนงน้หรือคนโน้นคนนี้แล้วก็ไม่เคยประสบความสําเร็จในการทําให้ชีวิตตนเองขึ้นสู่ความสําเร็จเต็มที่และทําตามความฝันของตัวเองได้แต่เมื่อคุณรับเอาความหมาักจานร์ของการสมเรจรู้คุณเข้าไว้ในสิ่ชีวิตทุกสิ่งในโลกรอบตัวคุณต่องจะเปลี่ยนไปอย่างมหมักจานร์ เป็นเช่นนั้นเลยค่ะโลกของคุณเปลี่ยนไปอย่างมหัศจรรย์ได้เพราะตัวคุณนั่นแหละที่เปลี่ยนดังนั้นสิ่งที่คุณกําลังดังอยู่เข้าหาตัวก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยจากค่อยทำที่หน้าแรงบัดาลใจของฮารทีและจากบทเพลงของไมติัแจัสันที่ชื่อ man in the mirror ที่มีอิทธิพลต่อคนหลายร้อยล้านคน ข้อความที่ส่งพลังมากที่สุดข้อความหนึ่งของทุกๆได้รับการส่งต่อกันซึ่งคือจงเปลี่ยนบุคลิกเออภัยครับจงเปลี่ยนบุคคลที่อยู่ในกระจกเงาแล้วโลกของคุณจะเปลี่ยนไปถ้าคุณทำตามปฏิบัติการหมั่นจังมาแล้ว21วันจนมาถึงวันนี้คุณก็เปลี่ยนไปแล้วล่ะคะ่ะและแม้บางทีอาจจะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงในตนเองยากหน่อย คุณก็คงรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของความสุขที่คุณได้รับแล้วคุณก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของสภาวและแวดล้อมที่ดีขึ้นในชีวิตแล้วรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงอันน่ามหัศจรรย์ของโลกรอบตัวคุณคุณได้ฝึกพลังมหัศจรรย์ของการสมรู้ร่วคุณเพื่อครอบครัวและนิสหายเครื่องงานเพรื่องเงินและสุขภาพไปแล้วเพื่อความฝัน,น,นและแม้แต่เพื่อผู้คนที่คุณเจอเจอในทุกๆวันไปแล้วแต่บุคคลที่สมควรได้รับทางสมรู้ร่วคุณ มากกว่าคนอื่นใดก็คือคุณนี่เองเมื่อรู้รู้คุณบุคคลในกระจกเงาความรู้สึกขุ่นเคือความไม่พูมใจความผิดหวังหรือความคิดว่าฉันมันไม่ดีพอก็จะหายไปโดยทิ้นเชิงและด้วยเหตุนี้สภาพการที่น่าขุ่นเคืองไม่น่าพึงใจและน่าผิดหวังในชีวิตคุณก็ณจะหายไปอย่างน่มามัดจันด้วยความรู้สึกเป็นลบเกี่ยวกับตัวเองสร้างความเสียหายให้ชีวิตคุณมากที่สุด เพราะเป็นความรู้สึกที่ทรงพลังมากกว่าความรู้สึกใดที่คุณมีต่อสิ่งอื่นหรือคนอื่นไม่ว่าจะไปที่ไหนและทําอะไรคุณก็นับความรู้สึกเป็นลบเหล่านี้ติดตัวไปด้วยทุกขณะและความรู้สึกเหล่านี้ก็จะทาให้ทุกสิ่งที่คุณสัมผัสเสียหายแถมยังทําหน้าที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดความน่าขุ่นเคืองความไม่น่าพึงใจความน่าผิดหวงังให้กับทุกสิ่งที่คุณทําเมื่อคุณสำรวจคุณความเป็นตัวคุณคุณจะดึงดูดแต่สภาพแวดลอ้อมที่ทําให้คุณรู้สึกดีกับตนเองมากขึ้น คุณต้องมั่งมีด้วยความรู้สึกดีๆเกี่ยวกับตนเองเพื่อจะนำความมั่งคั่งของชีวิตมาหาคุณการแตนึมรู้คุณตนเองเติมความมั่งคั่งให้คุณผู้ที่มีสึกรู้คุณตนเองจะได้รับมากขึ้นจนเหลือเฟือส่วนผู้ที่ไม่สามึกรู้คุณตนเองจะถูกเละเส่งเล็กน้อยที่มีไปด้วยในปฏิบัติการกระจกมหาจันทร์ให้ไปที่กระจกเงาเดียวนี้เลยมองตรงไปที่บุคคลที่อยู่ในกระจกและเอ่ยคำมหาจันทร์ดังๆว่า ขอบคุณเป็นหัวใจให้รู้สึกดีกว่าที่เคยรู้สึกมาก่อนกล่าวขอบคุณความเป็นตัวคุณกล่าวขอบคุณทุกสิ่งที่คุณเป็นกล่าวขอบคุณด้วยความรู้สึกมากล้นอย่างน้อยก็ให้เท่ากับที่เคยให้กับสิ่งและพวกและคนอื่นทุกคนสนแล้วครูคุณตัวคุณเองอย่างที่คุณเป็นทำปฏิบัติการกระจกมันจัง ต่อด้วยการสำนึรู้คุณบุคคลผู้งดงามในกระจกนั้นตลอดเวลาที่เหลือในวันนี้และกล่าวคามารจันว่าขอบคุณทุกครั้งที่มองตอนเองในกระจกถ้าอยู่ในจุดที่ไม่อาจออกเสียงคามารจันด,ด,ด,ดังได้ในเวลาใดก็ตามคุณอาจเอ่ยคํานั้นในใจก็ได้และถ้ากล้าหาญจริงๆแล้วก็คุณอาจมองในกระจกเงาแล้วกล่าวถึงสามสิ่งในตัวเองที่สํานึกรู้คุณถ้าได้เห็น ผลใดที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตทําให้คุณไม่เมตตาตนเองคุณจะรู้ว่าบุคคลเดียวที่สมควรได้รับการสมรู้คุณมากกว่าคนอื่นใดนั่นคือบุคคลในกระจกเงาเมื่อคุณสมนึกรู้คุณคุณจะไม่ตำหนิตนเองเวลาทําอะไรผิดพลาดเมื่อคุณสมนึรู้คุณคุณจะไม่วิพากษ์วิจารตนเองเวลาที่ทําอะไรไม่สมบูรณ์แบบเมื่อคุณสมนรู้คุณความเป็นตัวคุณคุณจะมีความสุขและจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้คนที่มีความสุขสถานการณ์ที่มีความสุข แล,และวะแาวดด้อมอันน่ามหัจจันยร์ซึ่งจะอยู่ล้อมรอบคุณไม่ว่าจะไปไหนหรือทําอะไรเมื่อคุณเห็นความมหัจจันท์ในตัวในตัวคนในกระจกนั้นได้โลกทั้งใบของคุณก็จะเปลี่ยนไปปฏิบัติการมหัจจรรย์หมายเลขนี้เจกระจกมหัศจรรยร์หนึ่งคิดถึงสิ่งดีในชีวิตโดยทารายการสิ่งดีสิ่อย่างเขียนเหตุผลที่คุณสมร,รู้คุณอ่านรายการนั้นอีกครั้งและเมื่ออ่านสิน่งดีแต่ละอย่างจบ ให้กล่าวว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณและให้สำนึกรู้คุณสําหรับสิ่งดีนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทําได้สองแต่ละครั้งที่มองตัวเองในกระจกเงาวันนี้ให้กล่าวขอบคุณและรู้สึกถึงคํานี้ให้มากที่สุดที่คุณเคยรู้สึกมาก่อนสามถ้าคุณกล้าหาจริงๆแล้วก็ขณะมองในกระจกเงาคิ้กล่าวถึงสามสิ่งในตัวคุณเองที่คุณสำนึกรู้คุณสี่ก่อนะเปในคืนนี้ให้ํำกอนหมินะจันไว้ในมือหนึ่ง และกล่าวคำอัาเป็นว่าขอบคุณเุกสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้